ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Beeface Be a Bee นะครับ หรือก็คือเกมผึ้งนั่นเอง หน้าที่ของเราในเกมนี้ก็คือเราต้องขยายรังผึ้งออกไปนะครับ เนี่ยเหมือนเพื่อนๆที่เขาทำกันอยู่นะครับ โดยที่มันจะมีดอกไม้เกิด เราก็ต้องมาเก็บดอกไม้ เสร็จแล้วก็เอาดอกไม้ไปแลกน้ำผึ้ง เสร็จแล้วเราเอาน้ำผึ้งเนี่ยมาขยายรังนะครับ นี่ รังเราก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ เก็บดอกไม้แล้วก็เอาไปแลกน้ำผึ้ง ที่ตรงกลางของแมปนะครับ จากนั้น เราก็มาขยายรัง ระหว่างที่เราขยายรังไปเนี่ย มันก็จะมีดอกไม้โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ทำให้เราสามารถเก็บดอกไม้ได้มากขึ้น ตรงพื้นที่เป็นสีจุดสีน้ำตาลคือพื้นที่ดอกไม้จะเกิดนะครับ แต่ตอนนี้เก็บดอกไม้ไปหมดแล้ว มันก็เลยยังไม่เกิด เมื่อกี้ผมเปิดเจอไข่ด้วย ไข่ตรงเนี้ยเวลาเราแกะไข่ออกมาเนี่ย มีโอกาสได้ผึ้งนะผมได้ผึ้งมาเป็นผึ้งอีปิกซะด้วย ดีมากๆเลยทีเดียว แล้วเราก็มาขยายรังต่อ หน้าที่ของเราที่เป็นนางพญานะครับ หน้าที่หลักเลยก็คือการขยายรัง แล้วก็ให้ผึ้งงานที่เราเก็บจาก ไข่เนี่ย ทำหน้าที่ในการเก็บดอกไม้ แล้วก็เอาไปแลกมา ขยายรังออกไปเรื่อยๆ พอเจอไข่ปั๊บเราก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้ผึ้งหรือเปล่า อ้าวน้ำผึ้งผมหมดระหว่างที่น้ำผึ้งเราหมดเนี่ย เราก็ต้องรอเก็บดอกไม้เราไปแลกน้ำผึ้ง เสร็จแล้วก็เอาน้ำผึ้งมาแกะไข่ ผมได้ผึ้งมาอีกตัวหนึ่งละ ก็มาขยายรังเราเพิ่ม นะครับ มันสามารถขยายไปได้จนสุดที่เป็นรูปไข่สีฟ้าๆตรงนั้นนะครับ พอขยายจนสุดแล้วก็สามารถไปแมปต่อไปได้ ในเกมนี้เขาเรียกว่าเป็นโลกใหม่นะครับ ก็จะไปยังโลกต่อไปได้ ตอนนี้ผมก็เล่นไปแล้ว2โลกนะครับ เนี่ย ตอนนี้ผมอยู่โลกที่3แล้ว เป็นโลกที่3อ่ะจะเป็นโลกของฤดูหนาว เราก็เลยเห็นแมปเป็นหิมะนะครับ มี snowman ด้วย มีหมวกซานตาคลอสด้วย เรามาลุ้นไข่ฟองนี้กันดีกว่าว่าจะได้อะไร ได้ผึ้ง rare นะครับ ขยาย map กันต่อ ตอนนี้คือดอกไม้มันเกิดไม่ทันผึ้ง ผมมีผึ้งเยอะมาก แล้วดอกไม้มัน ไม่มี เพราะฉะนั้นต้องรีบขยาย map เพื่อหาดอกไม้นะครับ เดี๋ยวไปขยายตรงที่เป็น120ก่อน ค่าใช้จ่ายถูกกว่า มันจะขยายได้เยอะ เจอไข่อีกแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าฟองนี้จะได้อะไร ได้ผึ้ง ได้ผึ้ง ว่าได้ผึ้งก็ดีเหมือนกันนะครับ จริงๆผมก็หวังจะได้ผึ้งนั่นแหละ เพราะว่า มันจะได้มี ผึ้งงานเอามาช่วยกันเก็บดอกไม้เยอะๆ เราก็จะได้ขยายแมปได้ไวๆ ขยายไปเรื่อยๆ แล้วก็ลุ้นนะครับว่า ระหว่างขยายจะได้อะไร ได้ผึ้งมาอีกแล้ว ผมก็ได้ผึ้งมาหลายตัวแล้วเหมือนกันนะเนี่ย ขยายแมปไปนะครับ เอาน้ำผึ้งหมด เอาดอกไม้ก็หมด เดี๋ยวผมมีดอกไม้ในตัวประมาณ1,000เดี๋ยวเอาไปแลกน้ำผึ้งก่อน ได้แล้ว เดี๋ยวมาขยายแมปกันต่อนะครับ เกมนี้จริงๆก็เล่นก็เพลินๆดีนะครับ เหมือนเกมสร้างเมืองอะเราค่อยๆขยาย พื้นที่ของเราออกไป ค่อยๆเปิดไข่หาคนงานหาผึ้งอย่างเงี้ยนะครับ นี่ได้ผึ้งอีกตัวหนึ่งแล้ว ยิ่งเราได้ผึ้งเยอะนะครับ ก็มีคนช่วยเก็บดอกไม้เอาไปส่ง น้ำหวานไปแลกน้ำหวานมาเยอะ ผมขยายแมปออกมาค่อนข้างจะกว้างแล้วนะครับ แต่ว่าดอกไม้เหมือนยังเกิดไม่ทัน ผึ้งผมทำงานขยันขันแข็งมาก ผมก็ต้องรีบขยายแมปออกไป ลุ้นกันว่าฟองนี้จะเป็นอะไร ได้ผึ้งอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้คือผึ้งเต็มแมปไปหมดเลย ดอกไม้เกิดไม่ทันแล้ว เอาได้หินอีก เดี๋ยว 400เลยเหรอ ค่าต้องใช้น้ำผึ้ง400 ถังเลยอะเพื่อที่จะปลดล็อกช่องหนึ่ง อ้าวเจอไข่อีกแล้ว โห ค่าใช้จ่ายทั้ง 4,000 เลยเหรอ เอามาลุ้นกันครับว่าจะได้อะไร แต่มันบอกว่าเป็นไข่ระดับแร อย่างน้อยๆก็น่าจะได้ผึ้งแร โห ได้ผึ้ง epic ถือว่าโชคดีมาก ผมต้องรีบขยายแมปแล้ว ดอกไม้เกิดไม่ทันผึ้ง เจอไข่ฟองหนึ่งแล้ว แต่ผมไม่มี น้ำผึ้ง ผมเฮ้ยในตัวผมมีดอกไม้อยู่ 2,000 ดอก เดี๋ยวผมเอาไปแลกน้ำผึ้งดีกว่า นี่ ได้น้ำผึ้งมา 5,000 พอที่จะเปิดไข่แล้วครับ มาลุ้นกัน อันนี้เป็น Common Egg นะครับ อย่างเก่งก็คงเป็นผึ้ง Common อะ นี่เห็นไหมได้ผึ้ง Common เป๊ะเลย แล้วเขามาขยายแมปกันต่อดีกว่า ผมว่าตอนนี้ผมขยายมาได้ครึ่งทางแล้วนะ เหลืออีกครึ่งทาง ดอกไม้ก็เริ่มเยอะแล้ว ผึ้งเริ่มเก็บดอกไม้ไม่ทันแล้ว เจอไข่อีกแล้ว มาลุ้นกันดีกว่า มันว่าเป็น surprise egg ด้วย มาดูกันว่า surprise egg จะได้อะไรนะครับ อ้าว ได้น้ำผึ้งมา 4,000 นะครับ เฮ้ยเจอไข่แล้วเจอไข่เอก อ๋อบอกว่าได้น้ำผึ้ง โหได้มาตั้ง 6,800 นะ ขยายรังได้อีก8รังเลยแหละ ผมใกล้ถึงไข่แล้ว ใกล้ถึงโลกใหม่แล้วไข่ตรงนี้จะเป็นโลกใหม่นะครับผมจะสามารถไปแมปต่อไปได้ แมปต่อไปผมก็ต้องทำการขยายรังใหม่แต่ว่าดอกไม้เขาก็ จะได้เยอะขึ้นแล้วก็ เวลาเอาไปแลกต่อรอบมันก็ได้เยอะขึ้นครับ แต่ว่าค่าขยายรังเนี่ยก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะ เจอ common egg อีกแล้วเป็นไข่น่าจะเป็น ไข่น้ำผึ้ง ไม่สิ common egg มันต้องเป็นตัวผึ้งแน่ๆเลยอย่างน้อยๆก็เป็นผึ้ง common ได้ผึ้ง rare สุดยอด ก็ถือว่าโชคดีกว่าปกตินะครับ อ้าวน้ำผึ้งหมด ดอกไม้เหลือเยอะเลยผึ้งผมเริ่มแบบ เก็บดอกไม้ไม่ทันละ ผมต้องช่วยผึ้งเก็บ กรณีที่ผึ้งเก็บดอกไม้ไม่ทันแล้วนะครับ เราอาจจะยังไม่ต้องขยายรังต่อก็ได้นะครับ เรามาอัปเกรดพวกผึ้งนี่อัปเกรดพวกเขาเนี่ยตังผมไม่ถึงนะถ้าตังถึงแล้วก็อัปเกรดได้อัปเกรดให้เขาเก่งขึ้นอย่าง อันแรกนะครับเป็น player speed หมายความว่าความเร็วในการวิ่งของผมจะสูงขึ้น ตัวที่เป็นรูปถังน้ำผึ้งนะครับก็จะทำให้เวลาเราเอาดอกไม้ไปแลกได้น้ำผึ้งมากกว่าปกตินะครับ ตรงนี้เป็น worker speed คือความเร็วของผึ้งความเร็วในการบินเก็บดอกไม้นะครับ และสุดท้ายก็คือเป็น ความสามารถของผึ้งในการเก็บดอกไม้ว่าเก็บได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ผึ้งผมเก็บดอกไม้ไม่ทันอ่ะเดี๋ยวผมรออัปเกรดผึ้งก่อนดีกว่า นี่อัปเกรดความสามารถในการบรรจุดอกไม้ในการเก็บดอกไม้ต่อรอบให้ได้เยอะขึ้น ตอนนี้ผมได้เงินมาก้อนหนึ่งนะครับประมาณ 50,000 เดี๋ยวผมว่าผมจะมาขยายแมปต่อ มาดูกันว่า 50,000 เนี่ยจะพอที่จะไปถึงไข่สีฟ้านี้หรือเปล่า ถ้าเราโชคดีระหว่างทางอาจจะได้ผึ้งเพิ่มนะครับ เพราะตอนนี้ผึ้งไม่สามารถเก็บดอกไม้ได้ทันแล้ว ถ้าเราได้ผึ้งงานมาช่วยผ่อนแรงอาจจะไวขึ้น โห 4,000 น่ะ เดี๋ยวผมไปเก็บพวก 1,000 กับ 2,000 ก่อนดีกว่า ตอนนี้ค่าใช้จ่ายฝั่งนั้นคือ 4,000 แล้วอ่ะ โห เจอแต่ดอกไม้ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โห เก็บเองก็ได้ โห ดอกใหญ่มาก โห ครั้งละตั้ง190โอ้ เจอไข่แล้ว เจอไพ่เอก จะได้อะไรนะ อ๋อ ได้น้ำผึ้งมา 12,000 เนี่ย ขยายรังได้ต่ออีกยาวๆ โห 6,000 ผมเจาะรัง 3,000 ให้หมดก่อนดีกว่า ต่อไป 4,000 แล้ว ถูกตังค์ผมก็จะหมดแล้วเนี่ย เหลืออยู่ 20,000 ค่าที่แพงมาก คนขายที่น่าเลือดสุดๆ พี่เจอไข่ ได้ผึ้งงานมาช่วยอีกตัวหนึ่ง จ้าเอสโนแมน อ้าว น้ำผึ้งหมด เดี๋ยวผมต้องเก็บดอกไม้แล้วก็เอาไปแลกน้ำผึ้งก่อนโอ้ดอกไม้ดอกใหญ่ๆทั้งนั้น ตอนนี้ผมได้มาอีก 70,000 นะครับ เดี๋ยวเรามาขยายที่ต่อ โอ้ดอกไม้ดอกใหญ่มากโอ้น้ำผึ้งหายไปแบบเหมือนเทน้ำอะ โอ้ดอกใหญ่มาก ถ้าได้ไข่ก็ดีเหมือนกันนะ จะได้มีคนงานเพิ่ม ใกล้แล้ว เฮ้ย เจอ surprise egg ได้น้ำผึ้งมาอีก 29,000จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว จริงๆผมสามารถเจาะข้ามไปเลยก็ได้นะ แต่ว่า เผื่อมีไข่ ผมก็เลยพยายามเจาะขอบๆนี้ไปด้วย เผื่อเราโชคดีได้ไข่นะครับ ตังหมดแล้วเดี๋ยวต้องเก็บดอกไม้ เอาไปแลกน้ำผึ้งก่อน ได้เงินมาอีก 70,000 70,000 น้ำผึ้งนะครับ เดี๋ยวเราไปขุดต่อ เราจะไปขยายที่ดินต่อนะ มีไข่บ้างไหมเนี่ย มีแต่ดอกไม้ทั้งนั้นเลย โห ดอกไม้สีส้มอันใหญ่มากอะ เพิ่งกินตัวแตกอะ 20,000 โห อีกอันนึง น้ำผึ้งหมด เก็บต่อ เก็บต่อ โห ดอกไม้ดอกเห็ดเนี่ย บานใหญ่ขนาดนี้ เก็บเก็บเก็บให้หมด มาเราขยายที่ต่อนะครับ ที่สุดท้ายจะได้ไข่ไหม ไม่ได้ เป็นสโนว์แมน2อัน ท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะเจ้าไข่สีฟ้านี้กัน น้ำผึ้งผมหมดแล้วอะ ต้องเก็บอีกรอบ และสุดท้ายเราก็เจาะไข่สำเร็จ โอ้โห ยังเหลือไข่ขาว เหลือเปลือกไข่ ตังหมดอีกแล้ว ถ้าผมเอาดอกไม้ไปแลกตอนนี้ ก็น่าจะพอมาเจาะไข่แล้วเนี่ย เดี๋ยวไปแลกกันดีกว่า ผมได้ น้ำผึ้งมาแล้ว10,000เราไปเจาะไข่กันดีกว่าครับ เอา เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้ teleport มา เราก็สามารถ ไปยังโลกใหม่ได้นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็สามารถข้ามมาโลกที่ 4 ได้แล้ว เป็นโลกของ candy โลกของขนมหวาน นี่โห map สวยงามน่ารักมาก ในคลิปนี้ผมก็ขอจบ map 3ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนใครอยากจะรู้ว่า map ที่ 4 จะเป็นยังไง จะน่ารักแค่ไหน เดี๋ยวติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ